สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่ตูนดั้มซิ่งบ้านช้างนะครับ คลิปนี้เราพามาดู รถไถครับ L5018 ครับ ติดลมนะครับ ก็ จะใช้ L3608 นะครับ ช่วยดึงนะครับ มาดูครับว่าจะขึ้นไหม โอ้ช่วงนี้ รถไถติดลมมากครับ จับจับจับ จับ จับ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองดูอีกสักตั้งครับ เบาๆเด้อ เดี๋ยวให้ตึงก่อนตึงก่อน ไป เอาละครับโอ้โห จะขึ้นแล้วครับไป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  เดี๋ยว สงสัยจะเอา รถไถ พ่อมาช่วยลากอีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนครับ เนี่ย บอกให้ ตานัดเอารถไถมาช่วยอีกคันหนึ่ง ถ้าไม่ขึ้นก็จะใช้รถไถอีกคันหนึ่งครับ <laughs> เอานะครับตอนนี้ก็ เราจะรุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้แต่ว่า ล้อหลังนะครับก็ครึ่งล้อไปแล้วครับ ติดอยู่ที่ล้อหลังเองครับ ไปไปไปดึงก่อน อีก ไป ไปไปอย่าขึ้นแล้ว เฮ้ย ติดนิดเดียวครับ ตั้งลำใหม่ครับจะเอา ตั้งลำอีกเพราะว่าฝั่งนู้นเริ่มจะ ดินเริ่มจะ ยุบไปแล้วนะครับ อ่ะ <coughs> อ่ะ <coughs> โอ้ ดูครับ โตหลังไปครึ่งแล้วครับพี่น้อง
ก็อันนี้บหมุนอยู่ก็ปิดไฟ ฮะ
กดลงแล้วก็ ยก ขึ้นไหนบ่ นั่นแหละ บอกให้เขามาซอยดึงเลยอันนี้มันยากอยู่
ของท่านปิดเลยเลยนี่
ขึ้น
เอาดากเดินหน้ามันบ่แห้งกว่าเด็
ฮะ
นี่ขึ้น
มันบ่มีหม่องสอด
เอาว่าเดินหน้ามันสิแห้งกว่าถอยหลังใด
เป็นดิน ไม่จะเป็นดินสมองนะครับพี่น้อง มันดูดด้วยครับ โอ้
นี่เอาตัวนี้ดันเข้าไปก่อนก็
เยอะไปครับ57มาช่วยซะเนาะนี่
นี่เอาตัวนี้เกี่ยว
เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าจะทำยังไงต่อนะครับพี่น้อง อ่ะ ตอนนี้ก็เริ่ม จะ ลองอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง กับภารกิจกู้ L5018 นะครับ จะลองดูอีกสักตั้งครับถ้าไม่ขึ้นก็น่าจะ เอารถมาเพิ่มนะครับ คันนี้น่าจะติดอยู่ประมาณ ปีนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก 2-3 ครั้งแล้วครับ L5018 นะครับ เอาให้ตรงกันครับ ไปไป ไม่ไปครับ
เกเตาเกเตา
เร่งไปเร่งเร่งอีก มันจะขึ้นแล้วนะ โอ้ยครับ หัน เดี๋ยว ฝั่งนี้จะไปเดี๋ยวจะจมอีกครับ นั่นเฮ้ย เอ้า อยู่หายแล้วครับตอนนี้ อ้าวจมคันนี้ครับ โอ้ยอย่ามาจมทั้งสองคันนะครับพี่น้อง ขึ้นโลขึ้นโล เดี๋ยวจะจมทั้งสองคันแล้วก็เกมเลยนะครับนี่ เบา อ้าว เรียบร้อยครับ ล้อหน้าไปแล้ว โอ้ ตอนนี้ L3608 นะครับจะมาช่วย เจ้า L5018 นะครับตอนนี้ได้จม ทั้งสองคันแล้วครับ โอ้ย งานเข้าครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูหว่านข้าวนะครับพี่น้อง ช่วงนี้รถไถก็ติดเยอะครับ เดี๋ยวจะเอา36ขึ้นก่อนครับ ไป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  โอ้ เกือบจะจมทั้งสองคันแล้วครับ ตอนนี้ก็36ขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะ ไปช่วยเขา ขับก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกัน EP 2ครับสวัสดีครับ